บันทึกการเดินทางต่างโลกของท่านอัศวินกระดูกเล่มที่ 4 ซีซั่นที่ 2 ตอนที่ 23 บทส่งท้าย ทวีปทางเหนือ ณ มหาจักรวรรดิเลโวแลนด์ซึ่งมีอาณาเขตครอบคลุมทั่วบริเวณตะวันตกเฉียงเหนือ ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของดินแดนฝั่งตะวันตกนั้น มีทะเลบีชซึ่งเป็นทะเลน้ำจืดแคบๆไหลยาวผ่านกลางทวีปลงไปยังทะเลกลางใต้โดยยึดทะเลบีกเป็นพรมแดนระหว่างมหาอาณาจักรเลโวแลนด์สถานที่ที่ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นคือศาสนาจักรฮิลุกศาสนาประจำชาติซึ่งมีอิทธิพลกับทุกประเทศของเผ่ามนุษย์ในทวีปทางเหนือนี้ปลายอ่าวด้านในสุดของทะเลบีกซึ่งอยู่ทางเหนือของศาสนาจักรฮิลุกมีภูเขาสูงชันหลายลูกเรียงยาวติดกันจนลากเป็นเส้นแบ่งเขตกับมหาจักรวรรดิเรียกว่าเทือกเขาลูทิออสและทางทิศใต้ของเทือกเขาก็มีอาณาจักรอยู่3อาณาจักรที่อยู่ติดรอบด้านของศาสนาจักรฮิลุกแต่ด้วยความที่มีอิทธิพลมากกับมวลชนซึ่งถูกเรียกว่าผู้ศรัทธาทำให้พรมแดนยังไม่เคยถูกลุกลานเลยสักครั้งนับตั้งแต่ก่อตั้งศาสนาจักรมาในกลุ่มเทือกเขาลูทิออสนั้นมีภูเขาลูกหนึ่งเป็นที่ตั้งของแร่มิทิลซึ่งถูกเรียกกันว่าภูเขาอาซันและบนพื้นที่ราบเชิงเขาของภูเขาลูกนั้นมีนครศักดิ์สิทธิ์เฟลูวิโออันซัสอันเป็นเมืองศูนย์กลางของประเทศศาสนาจักรฮิลุกตั้งอยู่มหานครซึ่งปราศจากเพลิงแห่งสงครามและไม่เคยประสบภัยจากสัตว์อสูรมาอย่างยาวนานทำให้เมืองนี้เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่มีคำสอนของศาสนาฮิลุกแพร่หลายอย่างไม่ต้องสงสัยและยังเป็นดินแดนในฝันอีกด้วยผู้ที่ทำหน้าที่ปกครองนครศักดิ์สิทธิ์นั้นก็คืออัครประมุขแต่ก็เป็นเพียงแค่ร่องรอยที่ยังคงหลงเหลือของประเทศที่เคยตั้งอยู่ที่นี่ก่อนจะมีการก่อตั้งศาสนาจักรดังนั้นแม้จะชื่อว่าประมุขแต่ก็มีตัวตนเพียงระดับเจ้าเมืองคนหนึ่งซึ่งเหลือแค่ชื่อเท่านั้นส่วนผู้ที่กุมอำนาจเบ็ดเสร็จอย่างแท้จริงของศาสนาจักรฮิลุกนั้นคือพระสันตะปาปาผู้อาศัยอยู่ในอาสนวิหารกลางอัสซันซึ่งตั้งอยู่ช่วงตอนกลางของภูเขาอาสนวิหารนั้นอยู่บนสุดปลายทางของบันไดหินขนาดใหญ่ที่ทอดยาวจากนครศักดิ์สิทธิ์ไปยังภูเขาอาซันโดยมีชื่อเรียกทั่วไปว่าบันไดแห่งความศรัทธาตรงตอนกลางของภูเขามีลานกว้างขนาดใหญ่ที่ถูกปรับพื้นจนเรียบเท่ากันด้วยฝีมือของมนุษย์และมีอาคารคล้ายกับระเบียงชั้นนบทหรือระเบียงโบสถ์ที่มีหลังคามักจะเป็นระเบียงสี่ด้านล้อมรอบกลางของโบสถ์มันมีขนาดมหึมาตั้งล้อมรอบด้านลานกว้างนั้นอีกที ด้านหน้าลานมีโบสถ์สีขาวสูงใหญ่น่าเลื่อมใสตั้งประดิษฐานอยู่ โบสถ์หลังใหญ่ตกแต่งไปด้วยของประดับและงานสลักที่ใช้เวลายาวนานหลายปีสร้างสรรค์ขึ้นมาเปี่ยมไปด้วยความน่าเกรงขามอย่างยิ่งจนถูกยกย่องให้เป็นปราสาทแห่งงานศิลป์เพียงแค่โบสถ์หลังนั้นหลังเดียวก็มากเกินพอที่จะทำให้ประเทศอื่นรับรู้ถึงอำนาจของพระสันตะปาปาได้แล้วอย่างไรก็ตามแม้จะเป็นโบสถ์หลังใหญ่ยักษ์แต่คนที่สามารถย่างกรายเข้าไปที่นั่นได้กลับมีแค่คนเพียงหยิบมือเท่านั้นบนพื้นหินขัดสีขาวเงาเป็นประกายของโบสถ์มีสตรีผู้หนึ่งกำลังเยื้อย่างอย่างมาดมั่นคล้ายกับอวดโชว์เรือนร่างพร้อมกับเสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นจนสะท้อนเป็นเสียงดังสตรีผู้นั้นมีรูปโฉมงดงามหมดจดและมีเรือนผมยาวสีทองสว่างทว่าชุดสีขาวที่สวมใส่นั้นกลับแหวกผ่าคล้ายจะอวดโชว์หน้าอกอวบใหญ่ที่กำลังกระเพื่อมไปมาผิดกับบรรยากาศรอบๆขาขาวเรียวยาวออกมาจากชายกระโปรงที่ผ่าเว้าสูงท่าทางการเดินอันปราดเปรียวนั้นมองแวบแรกช่างดูเหมือนกับหญิงคณิกาหรือนางละบำอย่างไรก็ตามพวกเครื่องประดับอย่างกำไลหรือเนื้อผ้าที่เธอสวมอยู่นั้นมีแต่ของที่หญิงเหล่านั้นไม่อาจจะหามาใส่ได้สักครั้งในชีวิตตรงปลายทางที่สตรีผู้นั้นก้าวไปเริ่มมองเห็นเงาคนอีกคนหนึ่งใกล้เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆเขาเป็นชายผมสีดำซึ่งแต่งผมด้วยเจลจนเรียบแป้แต่งกายด้วยชุดนักบวชหรูหราและอลังการกว่าชุดที่นักบวชทั่วไปสวมใส่กันมีรอยยิ้มสุภาพนุ่มนวลอยู่บนใบหน้าทว่าเมื่อแลเห็นว่าสตรีที่กำลังมุ่งตรงมาจากฝั่งตรงข้ามเป็นใครริมฝีปากนั้นก็งองุ้มลงเล็กน้อยบ่งบอกถึงความไม่พอใจชายหญิงสองคนต่างหยุดยืนประจันหน้ากันณบริเวณแห่งหนึ่งของอาสนวิหารอันกว้างใหญ่ระหว่างที่สายตามองสบกันอยู่ครู่หนึ่งผู้ที่เอ่ยปากเป็นคนแรกก็คือชายที่แย้มยิ้มอ่อนโยนอ้าวท่านคานินันแซนติตัสน่าแปลกนะที่ท่านมาอยู่ที่นี่นึกว่าจะเอาแต่มั่วผู้ชายอยู่ในจักรวรรดิตะวันตกเสียอีกชายคนนั้นพูดประชดแดกดันด้วยรอยยิ้มบางและแล้วบรรยากาศรอบตัวของสตรีผู้ถูกเรียกว่าคาร์ดินัลแซนติตัสก็พลันเปลี่ยนไปรอยยิ้มมีเสน่ห์พาดผ่านริมฝีปากขณะที่เธอยกมือกอดอกในท่าที่ดันอวดหน้าอกขนาดใหญ่ให้เห็นหญิงสาวผู้นั้นคือหนึ่งใน7คาร์ดินัลหรือหนึ่งในผู้ดำรงตำแหน่งพระคาร์ดินัลซึ่งเป็นผู้มีสิทธิ์สืบทอดตำแหน่งพระสันตะปาปาผู้อยู่บนจุดสูงสุดของอำนาจในศาสนจักรฮิลุกเป็นรุ่นต่อไป นามของเธอก็คือเอลิน ลักชูเลีย เอลินแลบลิ้นสีแดงของตนเลียริมฝีปากอันเย้ายวนแล้วส่งสายตาไปยังชายฝั่งตรงข้ามหรือหนึ่งในเจ็ดพระคาร์ดินัลซึ่งดำรงตำแหน่งเดียวกับตนตายจริงข้าก็แค่ทำงานตามรับสั่งของท่านพระสันตะปาปาเท่านั้นนะพอดีว่ามีการเคลื่อนไหวแถวทางตะวันตกข้าก็เลยใช้หินเคลื่อนย้ายมาแจ้งข่าวนะมีน้ำเสียงเย้าแย่แฝงอยู่ในคำพูดของเอรินขณะที่เธอจ้องมองชายผู้เป็นคู่สนทนาเช่นนั้นอีกอย่างที่บอกว่าน่าแปลกที่มาอยู่ที่นี่เนี่ยเรื่องนั้นตัวท่านเองก็เหมือนกันไม่ใช่หรือท่านคาร์ดินัลลิเบอร์ลาลิตัสคนที่ปกติชอบเอาแต่ขู่เข็นทรมานทรกรรมคนอื่นอยู่ข้างนอกอย่างท่านน่ะจู่ๆก็มาขอเข้าเฝ้าพระสันตะปาปาที่นี่คงไม่ใช่เพราะทำความผิดอะไรข้างนอกนั่นแล้วถูกเรียกกลับมาหรอกนะเอลินกล่าวถามคำพูดของเอลินทำให้ชายผู้ถูกเรียกว่าคาร์ดินัลลิเบอร์ลาลิตัสหรือพาลูมออวาลิเทียนั้นชักสีหน้าไม่สบอารมณ์ก่อนจะชี้หน้าด่าใส่ว่าเฮ้ออย่าเอาข้าไปรวมกับไอ้เจ้าชาโลสที่เพิ่งถูกตะเพิดไปทวีปทางใต้นะเป็นเพราะอัศวินวิญญาณสองตนที่ข้าสั่งให้พวกมันไปเก็บรวบรวมหินผลึกวิญญาณหายไปต่างหากข้าถึงต้องมาขอกับท่านใหม่เท่านั้นหรอกพาลูมอกล่าวเช่นนั้นเอลิสผุดสีหน้าตกใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำพูดของพานลูมอแต่แล้วก็เปลี่ยนไปยิ้มอย่างมีเลศในก่อนจะขยับเข้าไปใกล้อีกฝ่ายหนึ่งก้าวแหมมีอัศวินวิญญาณตั้งสองตนแต่จู่ๆก็หายไปเหรอนี่ท่านส่งมันไปที่ไหนกันล่ะหรือแกล้งทำเป็นว่าอัศวินหายไปสองตนเพื่อจะได้เอาไปเสริมกองทัพของตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นกันแน่เอลิสกล่าวถามวาจาหาเรื่องนั้นทำเอาบนใบหน้าของพานลูมอที่เคยฉีกยิ้มสุภาพมาโดยตลอดมีเส้นเลือดปูดขึ้นมาอย่างไม่ชอบใจคิ้วตวัดขึ้นบ่งบอกถึงความโกรธนี่เจ้าคิดจะกล่าวหาว่าข้าแจ้งความเท็จกับท่านสันตะปาปางั้นเหรอบรรยากาศตึงเครียดไหลแทรกซึมอยู่ระหว่างทั้งสองคนก่อนจู่ๆจะมีเสียงทุ้มต่ำและสุขุมเอ่ยขัดขึ้นมาว่าพอแค่นั้นแหละทั้งคู่เลยเมื่อได้ยินเสียงนั้นทั้งสองคนที่กำลังคอมเมนต์ใส่กันก็ผงะหันไปทางต้นเสียงก่อนจะรีบนั่งลงคุกเข่าแสดงความเคารพทันทีบุคคลที่สามารถทำให้พระคาร์ดินัลถึงสองคนก้มศีรษะอย่างยำเกรงได้จะเป็นใครไปได้นอกเสียจากพระสันตะปาปาผู้กุมอำนาจเบ็ดเสร็จอย่างแท้จริงของศาสนาจักรเฮลุกนี้ทรงพระเจริญท่านธานาทอสบุคคลที่ก่อนหน้านี้สัมผัสไม่ได้ถึงวี่แววยืนอยู่เงียบๆบนพื้นหินสีขาวซึ่งจะส่งเสียงก้องกังวานในยามที่ก้าวเดินดวงตาจ้องมองทั้งสองคนที่ลงไปนั่งคุกเข่าขณะพยักหน้า ในมือถือคาถาศักดิ์สิทธิ์อันบ่งบอกถึงอำนาจของพระสันตะปาปาและสวมเครื่องแต่งกายหรูหรายิ่งกว่าเสื้อนักบวชของพระคาร์ดินัลบนศีรษะสวมหมวกขนาดใหญ่และติดตราศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ซึ่งเป็นตราที่อนุญาตให้ใช้ได้แค่เฉพาะพระสันตะปาปาเท่านั้นใบหน้าถูกคลุมปิดด้วยผ้าคลุมจนมิดจึงไม่สามารถมองเห็นหน้าด้านในได้เขาคือผู้ปกครองศาสนจักรฮิลุกแห่งนี้พระสันตะปาปาธานาทอสซินวีเวสฮิลุกพระสันตะปาปาผู้แต่งกายต่างออกไปกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงสงบจากภายใต้ผ้าคลุมหน้าสีขาวว่าข้าไม่ได้สงสัยในคำพูดของพานลูมอสล็อกอัศวินสำรองนะจะเอาตัวที่อยู่ชั้นใต้ดินไปก็ได้เอลิสเองก็อย่าไปแย่เขาเลยเมื่อสันตะปาปาธานาทอสกล่าวเช่นนั้นก็ทำให้พระคาร์ดินัลทั้งสองคนตอบโดยก้มศีรษะลงต่ำกว่าเดิมธานาทอสกล่าวต่อว่าข้าทราบข่าวมาจากเอลินว่าทางจักรวรรดิตะวันตกกำลังเคลื่อนกองทัพอย่างเต็มกำลังเพื่อเตรียมก่อสงครามกับตะวันออกดังนั้นทางทิศตะวันตกที่การป้องกันลดน้อยลงก็คงจะโจมตีได้ง่ายขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ก็คงจะต้องขอให้พวกท่านทั้งสองทำงานให้หนักขึ้นแล้วละทั้งสองคนตอบกลับอีกครั้งว่ารับทราบแล้วแล้วพระสันตะปาปาก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจก่อนจะหันหลังให้ท่ามกลางเสียงฝีเท้าซึ่งดังก้องไปตามพื้นหินสีขาวที่ยาวเหยียดและเย็นเยียบพระสันตะปาปาได้เดินจากไปตามระเบียงทางเดินด้วยท่าทางเบิกบานใจอย่างแท้จริงผสมผสานเข้ากับเสียงฮัมเพลงที่ดังลอดออกมาจากใต้ผ้าคลุมแต่แล้วด้วยสายลมที่พัดปะทะกับภูเขาอันซัสที่ตั้งขวางอยู่จนไหลวูบเข้ามาผ่านทางหน้าต่างของศาสนวิหารก็ทำให้ผ้าคลุมหน้านั้นตลบขึ้นเล็กน้อยทว่ากลับไม่มีผู้ใดในอาสนวิหารแห่งนั้นสักคนที่ได้เห็นใบหน้าอันแท้จริงของพระสันตะปาปาซึ่งสามารถเห็นได้ผ่านผ้าคลุมที่ตลบขึ้นไปเลยแล้วก็จบเล่มที่ 4 ของนิยายเรื่องบันทึกการเดินทางต่างโลกของท่านอัศวินกระดูกเล่มที่ 4 หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย